ผมคิดว่าเด็กไทยต้องการครูนะ ต้องการคนรู้มาสอน มาต้องการสร้างบรรยากาศของการศึกษาดนตรีใหม่ความทะเยอทะยานที่อยากจะให้เด็กไทยรุ่นใหม่มีครูเนี่ย คือสร้างวิทยาลัย ผมมีหน้าที่สร้างวิทยาลัยดนตรีให้ดนตรีทุกชนิดอยู่ได้ ตั้งแต่หมอลำยันคลาสสิก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะคะ บรรยากาศอาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำพึ่งได้นำคุณผู้ชมมานะคะ ที่นครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะที่นี่จะมีกิจกรรมดีๆ ที่คนไทยกลุ่มหนึ่งได้ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้น เพื่อสานสัมพันธภาพอันดีระหว่างประเทศไทย แล้วก็ประเทศลาวค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมพร้อมๆกันนะคะ
นี่คือบรรยากาศการซักซ้อมของนักดนตรีในวงดุริยางค์ Thailand Philharmonic Orchestra จากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ต่างคนก็ตั้งใจบรรเลงเพื่อการแสดงในคอนเสิร์ตสานสัมพันธภาพด้านวัฒนธรรมดนตรีของชาวไทยและชาวลาวที่ชื่อมนเวียงจันทร์ณหอวัฒนธรรมแห่งชาติลาวในค่ำคืนของวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ
อาจารย์มีแนวคิดอย่างไรที่ได้จัดการแสดงดนตรีแบบนี้ที่นี่
ครับ วง Thailand Philharmonic Orchestra เนี่ยเป็นวงประจำชาติไทยนะ
ค่ะ
แล้วก็เรา ได้ก่อตั้งมา แปด ปีแล้ว แล้วเคยนำไปแสดงที่ญี่ปุ่นสองครั้ง
ค่ะ
ไปนิวซีแลนด์หนึ่งครั้ง แล้วก็ วันนี้เรามาที่ประเทศลาวนะลาวเนี่ยมีวัตถุดิบที่เป็นศิลปวัฒนธรรม เชื่อมสัมพันธ์กับไทยมากมากมายแนบแน่นนะถ้าหากว่าเราได้นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เป็นเสียงเพลงเป็นสำเนียงต่างๆเนี่ยแล้วมาเรียบเรียงเสียงประสานใหม่สำหรับวงซิมโฟนีออเคสตราเหมือนกับเราเอาปลาร้าเนี่ยนะปลาร้าปลาแดะ เอา ส้มตำใส่ในจานหยกนั่งกินที่โรงแรมโอเรียนเต็ลเนี่ยมันผมว่ามันจะหรูมากนะ
กว่าที่งานนี้จะสำเร็จนะคะ มีใครที่ให้การสนับสนุนอาจารย์บ้างคะ
สนับสนุนหลักเนี่ยก็ก็หลายท่านนะที่สำหรับเราที่มาเมืองเวียงจันทร์เนี่ย ไทยเบเวอเรจ เขาก็ให้เงินมาสามล้านบาทนะครับแล้วก็มี พรรคพวก ที่ ที่ที่เป็นมิตรรักแฟนเพลงผู้สนับสนุนอย่างคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลซึ่งเป็นประธาน ของวง Thailand Philharmonic Orchestra ก็อยู่เบื้องหลังช่วยสนับสนุนตลอดมาครับ
อะไรที่เป็นวัตถุประสงค์ที่ทางไทยเบฟให้การสนับสนุนอาจารย์สุกรีคะ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนก่อนนะคะว่าไทยเบฟเนี่ยมีโครงการที่ให้การสนับสนุนด้านศิลปวัฒนธรรมอยู่แล้ว และเหนืออื่นใดอาจารย์สุกรีมีความสามารถในทางดนตรี เป็นคนเป็นคนที่มีชื่อเสียงในทางด้านนี้มากค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเห็นข้อสำคัญคือเราเห็นความตั้งใจแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังของอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ทุ่มเทเป็นที่สุด
ค่ะ
ถ้าสำหรับส่วนตัวแล้วพี่ก็คิดว่าวันนี้อาจารย์สามารถที่จะพัฒนาสร้างเด็กให้ไปในระดับเราเรียกว่าเป็น world class แล้วก็จะเห็นในหลาย
ค่ะ
ๆ ที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าถ้ามองอาจารย์ก็เป็นผู้สร้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะน้ำพึ่งต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ ที่อาจารย์ได้ให้เกียรตินะคะ กับทางรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะ หลังจากที่น้ำพึ่งได้ไปชม
รองศาสตราจารย์ดรสุกรีเจริญสุขเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ชีวิตของอาจารย์คือภาพของเด็กต่างจังหวัดที่มีความมุ่งมั่นจะยกระดับตนเองด้วยการเรียน อาจารย์จึงใช้วิชาดนตรีกรุยทางสู่จุดหมายทางการศึกษา และได้เปลี่ยนเป้าหมายชีวิตมาเป็นผู้บุกเบิกวิทยาลัยดุริยางคศิลป์สถาบันสอนวิชาดนตรีที่มีบทบาทโดดเด่นอยู่ในปัจจุบันค่ะ
ประวัติของอาจารย์เนี่ยนะคะในเรื่องของดนตรีเนี่ยนะคะตั้งแต่แรกเริ่มเลยมันเป็นมายังไงคะ
คือความจริงผมก็ชอบดนตรีตั้งแต่ แต่เด็กขณะเดียวกันความชอบ
เริ่มเริ่มชอบมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เอ่อตั้งแต่ เกิดอะเพราะว่าพ่อแม่ผมเป็น เป็นนักดนตรีพื้นบ้านอะเป็นนักร้องเพลงพื้นบ้าน
ค่ะ
เมื่อเรียนจบป สี่ เนี่ยพ่อก็หมายมั่นปั้นมือว่าลูกจะต้องทำนานะแต่มีเงื่อนไขว่า ถ้า ลูกจะเรียนต่อเนี่ย ลูกต้องช่วยตัวเองนะ เพราะว่าพ่อส่งได้แค่ป สี่
เท่ากับว่าอาจารย์สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะก็
คนอื่นอาจจะเรียกว่าสู้ชีวิตแต่สำหรับผมผมสนุกสนานกับชีวิตอ่ะเพราะว่าถ้าถ้าผมไม่สนุกสนานเนี่ยผมก็เป็น เป็นชาวนา ทีนี้ผมไม่อยากเป็นชาวนา
อาจารย์ได้ทุ่มเทพลังความรู้ความสามารถมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะคะในการที่จะสร้างแล้วก็ในการที่จะดูแลวิทยาลัยแห่งนี้น้ำพึ่งว่าอาจารย์ต้องมีความมุ่งมั่นหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งนั้นคืออะไรคะ
ความจริง มาอยู่ที่นี่เนี่ยมันเป็นบั้นปลายของความคิดแล้วนะความมุ่งมั่นมันมันมาตั้งแต่ ตั้งแต่ เรียนดนตรีแล้วนะว่าดนตรี ทำไมเป็นวิชาข้างถนนเต้นกินรำกินมีความรู้สึกตลอดเวลาเรียนดนตรีแล้วทำไมหาครูยาก ไม่รู้จะเรียนกับครูที่ไหนในที่สุดก็ก็ต้องดั้นด้น ไปเรียนต่อต่างประเทศไปถึงเมืองนอกแล้วเนี่ยปัญหาผมสามอย่างนะ คือภาษาไม่ได้ เงินไม่ค่อยมี เราดนตรีไม่เก่งทั้งๆที่เรารู้ว่าเราเก่งนะแต่ไปถึงอเมริกาแล้วมันมันเหลือศูนย์นะ การที่มีเงินน้อยมันต้องต่อสู้ ผมก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เรียนหนังสือ ล้างชามส่งหนังสือพิมพ์ต่อเตียงน้ำทำทุกชนิดนั้นผมจบเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบแปด นะแต่เมื่อได้ทำงาน สอนเป็น conductor ประจำเมืองที่ริปเปอร์ตันที่ไวโอมิงเนี่ย ผม ว่าเว ผมก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมายแล้วก็ไม่มีราคาค่างวดก็ถามกลับว่า ผมน่าจะมีประโยชน์กับใครบ้าง ก็คิดว่าตอนวัยเด็กเนี่ยผมอยากหาครูไม่มีครู อยากหาโรงเรียนไม่มีโรงเรียน ทำไมเราไม่กลับบ้านนะนึกถึงว่าตอนเล็กๆเราอยากเรียนหนังสืออยากเล่นดนตรีอยากเป่าแซกโซโฟนเราไม่มีครูเนี่ย เราต้องไปซื้อเหล้าใส่ ถุงโอเลี้ยงให้ครูนั่งภาวนาว่าเมื่อไหร่ครูจะเมาแล้วเราจะได้เป่าแทนเนี่ย ก็ผมเชื่อว่าเด็กไทยต้องการผม คนไทยต้องการผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่แต่ผมผมคิดว่าในฐานะที่ผมอยากเรียนรู้ตอนเล็กๆเนี่ยผมต้องการครูมากก็ตัดสินใจกลับบ้าน แล้วความทะเยอทะยานที่อยากจะให้เด็กไทยรุ่นใหม่มีครูเนี่ย คือสร้างวิทยาลัย
พออาจารย์กลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยนะคะ อาจารย์ได้ทำอะไรเป็นสิ่งแรก
ก็ตัดสินใจ ตอนที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วว่าจะเป็นครู
ค่ะ
ก็ไปสมัครงานเป็นครูดนตรีก็ไปสอนที่ วิทยาครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
ค่ะ
ก็ไปอยู่ที่นั่นประมาณสักปีครึ่งก็อาจารย์หมอพูนพิษอมตยกุลก็
ค่ะ
ท่านก็ชวนมาอยู่ที่นี่เพื่อมาสร้าง โครงการดนตรีเพื่อพัฒนาการดนตรีในประเทศไทย
ค่ะ อุปสรรคในการก่อตั้งในช่วงแรกๆมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
อุปสรรคก็มีทุกอย่างมันมันมีทุกชนิด
เช่น
เรื่องงบประมาณทำไมต้องสร้างโรงเรียนดนตรีทำไมต้องสร้างอาคารจะเอาเงินจากที่ไหนเอาใครมาสอนสอนแล้วเด็กจะไปทำอะไร
พอมาจนถึงปี ห้าสิบสาม เนี่ยทราบมาว่าอาจารย์เจออุปสรรคหนักอีก นั่นก็คือการไม่ได้รับรองในเรื่องของหลักสูตรในบางหลักสูตร
ระบบการศึกษาประเทศไทยง่ายๆเลยของเราล้าหลังมากนะ เราสร้างคนออกไปสร้างงานในขณะที่มหาลัยทั่วประเทศเนี่ยสร้างคนออกไปหางานคนยังตกงานมันปรัชญาเราต่าง เมื่อเขาไม่รับเนี่ย หน้าที่ผมก็คือหนึ่งผมเป็นคณบดีนะ ผมสร้างหลักสูตรผมหาครูมาสอน เชื้อเชิญให้พ่อแม่ผู้ปกครอง เชื่อถือว่าที่นี่เป็นสถาบันดนตรีที่มีเกียรติเชื่อถือได้ลูกๆเขาก็มาเรียนให้ความไว้วางใจหมด ความผิดทั้งหมดอยู่ที่ผมเมื่อความผิดทั้งหมดอยู่ที่ผมผมก็ลาออกแค่นั้นเองเมื่อผมลาออกเพื่อแก้ปัญหาเนี่ย คนก็ตื่นตัว
ค่ะ
ในสุดเมื่อน้ำท่วมปีห้าสี่สกอก็ประกาศว่าผ่านหลักสูตร
นอกจากงานในวิทยาลัยแล้วนะคะ อาจารย์ยังมีงานอื่นที่ทำควบคู่ไปอีกด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆผมก็ทำงานเรื่องดนตรีอย่างเดียวนะทำงานที่วิทยาลัยแต่ก็มี งานอื่นๆที่คนนู้นคนนี้ขอร้องให้ช่วยก็ไปทำให้งบประมาณให้เงินมาให้ผมตั้งมูลนิธิผมก็ต้องตั้งมูลนิธิสุกรีเจริญสุขขึ้นมาเพื่อไปทำกิจกรรมที่ผมอยากทำเช่นโครงการปลูกดอกไม้ในดวงใจโครงการช่วยครูมือเปล่าที่อยู่ตามต่างจังหวัดโครงการปลูกดอกไม้ในดวงใจเนี่ย
ค่ะ เช่นอะไรคะ
ถ้าเราคิดถึงเด็กต่างจังหวัดอย่างผมเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมพวกนี้จะไม่มีภาพ ผมก็ชวนเด็กๆโรงเรียนเหล่านี้ มาศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันสามคืนเดินทางมาอยู่ที่นี่สี่สิบคนมีครูสี่คนมาพักที่เรือนศิลปินแล้วสอนให้เด็กร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญเพลงสดุดีมหาราชาเพลงปลูกดอกไม้ในดวงใจหรือเพลง It's Small World แล้วผมก็ ติดอาวุธทางความคิดบอกว่าถ้าหนูชอบหนูรักอยากเป็นอยากได้ต้องสร้าง เป็นสังคมดีไม่มีขายอยากได้ต้องช่วยกันทำ
วง Thailand Philharmonic Orchestra ที่น้ำพึ่งได้ไปฟังที่ประเทศลาวเนี่ยนะคะ เป็นโครงการพิเศษโครงการหนึ่งของอาจารย์ใช่หรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าเป็นโครงการหลักสำหรับประเทศนะสำหรับนักดนตรีสำหรับคนเรียนดนตรีและเป็นเป้าหมายของชีวิตเขาเพื่อให้เขาเป็นนักดนตรีและมีอาชีพมีเกียรติเชื่อถือได้ขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าเรา อยู่ท่ามกลางเซาท์เอเชียเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยผมก็นำเสนอต่อสังคมใหม่ว่าลองเอาศิลปะดนตรีไปเชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านดู เราก็จะพบว่า คุณค่าของความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้นมากนะ
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานั้นนะคะอาจารย์ได้สร้างอะไรไว้มากมายนะคะอาจารย์ มีความภาคภูมิใจในตัวเองอะไรมากที่สุดคะ
ก็ อย่างแรกผมรู้สึกว่าชีวิต เรามีค่าที่ได้ทำอะไรให้กับสังคม
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าภาคภูมิใจก็คือเด็กไทยณปัจจุบันที่เรียนดนตรีเนี่ย สามารถทำให้โลกรู้จักประเทศไทยคือเราปักหมุดว่าประเทศไทยอยู่ในแผนแผนที่โลกทางดนตรีครับแต่ก่อนเนี่ยเราจะทำอะไรก็จะมีปัญหาเรื่องเงิน
ค่ะ
มากครับหาเงินยากแล้วใครๆก็หายากทุกคนนะแต่ผมคิดว่า วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนี่ยเป็นคำตอบและเป็นกำลังใจให้กับคนทั้งประเทศได้ว่า คุณภาพเท่านั้นนะ เมื่อคุณมีคุณภาพแล้วคุณทำงานที่มีคุณภาพเนี่ยใครๆก็จะเห็นใครๆก็ จะให้
คือเขาเป็นคนที่ มีความฝันที่ใหญ่มาก และเขาก็ทำความฝันของเขาเป็นจริง เขาสร้างวิทยาลัยดนตรีที่ มีคุณภาพให้นักเรียนอย่างพวกพวกผมเนี่ยได้มาเรียน
เมื่อก่อนรุ่นผมเนี่ยคนมาเรียนดนตรีคือหนึ่งจนใช่ไหม สอบอะไรไม่ได้แล้วการเปลี่ยนแปลงหาคนเก่งและคนดีมาเรียนดนตรี อันนี้ต่างหาก ผมว่าสำคัญนะแต่ถามว่า ใครสนใจก็คนดนตรีมันสนใจมันมามันเอง เมื่อมีคุณภาพแล้วเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดเราทำแต่ราวดวงเดือนไม่ได้นะ เราจะต้องทำราวดาวอังคารราวดวงอาทิตย์ต่อไปถามว่าผมต้องทำไหมผมไม่ต้องหรอกไอ้คนเก่งๆรุ่นต่อๆไปมันทำเองไง
ถนนดนตรีหลายสายเริ่มทอดยาวจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์สู่เวทีสังคมของไทยและนานาชาติ ในขณะที่ดอกผลจากอุดมการณ์ของวิทยาลัยก็เพิ่มจำนวนขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ และค่อยๆเบ่งบาน สุกงอมหอมหวานสร้างสรรค์ และสานต่อปณิธานของอาจารย์สุกรีให้สำเร็จในอนาคตค่ะ ในช่วงหน้านะคะ เราจะมาติดตามเส้นทางของกลุ่มคน กับแนวความคิดแล้วก็กิจกรรมดีๆในช่วงของคนไทยใจดีกันค่ะ
ช่วงคนไทยใจดี
ภาวะโลกร้อนใกล้ตัวกว่าที่ทุกคนจะคาดคิด และไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการลดภาวะโลกร้อนได้ ซึ่งปตทสผขอมีส่วนร่วมในการดูแลโลกของเราใบนี้ บริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตทสผได้ให้ความสำคัญกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกฝังแนวคิดรับผิดชอบต่อสังคมให้แก่พนักงาน ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญในการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยเปิดโอกาสให้พนักงานได้ใช้ความรู้ความสามารถสร้างประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม หนึ่งในนั้นคือกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการปลูกป่า เช่น กิจกรรมเพาะกล้าปลูกป่าให้เป็นป่า ณ หน่วยพิทักษ์ป่าห้วยสะด่อง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ จังหวัดกาญจนบุรี โดยได้นำเมล็ดพันธุ์ไม้กว่า สองหมื่นสี่พัน เมล็ด เพาะเป็นกล้าไม้ ซึ่งกล้าไม้เหล่านี้จะได้รับการนำไปปลูกในพื้นที่ป่าเพื่อเติบโตให้ร่มเงา และช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งจะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ปตทสผมุ่งส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการปลูกป่าในรูปแบบต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปลูกป่าบก ป่าชายเลน และการปลูกพืชอาหารสัตว์
เรามีโครงการใหม่ที่จะเริ่มในปีนี้ก็คงจะเป็นโครงการในเรื่องการปลูกป่าเพื่อ ลดภาวะโลกร้อนนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นโครงการที่ทำร่วมกับกลุ่มปตทนะครับก็จะมีการสำรวจพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่เสื่อมโทรมนะครับแล้วก็จะเข้าไป ปลูกต้นไม้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่จะนำ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรนะครับทั้งพนักงานไปร่วมกันปลูกต้นไม้ครับ
ส่งเสริมและปลูกฝังจิตสำนึกการมีส่วนร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยกิจกรรมการปลูกป่าเพื่อลดภาวะโลกร้อนโดยปตท.สผ.
ดนตรีเป็นวิชาของนักปราชญ์ แต่ถามว่านักปราชญ์ไทยเรียนอะไรนักการศึกษาไทยตอบไม่ได้นะผมก็คิดว่าต้องดู ตัวอย่างคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำไมพระองค์ต้องเรียนวิชาวาดภาพ วิชากีฬาเล่นเรือใบทำไมวิชาดนตรีเพราะท่านเป็นนักปราชญ์